สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเปิดมากะ ลมนั่นวุ่นวุ่นวุ่นให้ก็ลมเหตุลมลางอีหยังนี่ สองมื้อเนี่ยเมื่อวานธรรมดา มื้อนี้แห้งกว่าเมื่อวานนี่ เฮาว่าลมอีหยังกระดอกกระเดียแท้ จนงามว่ามีฮักเป็นลาว ลมเหตุลมลางบ่ โอ้ ลมจักสิมาบ่ได้ จนอยู่บ่ได้เฮือนย่าก็จักสิปิ้วเคลสังกะสีก็เคลิ้มเคลิ้มเงื้อขึ้นได้เด้สังกะสีเพิ่นก็ดิ มันเข้าขี้เหมียงเลยเนาะมันเก่ามันสามสิบกว่าปีเลย อันนี้ก็เคลิ้มเคลิ้มจนพอมีขึ้นไปตอก หัวไปนำสังกะสีก็ดิ อันอันนี้เพิ่นแล้วมันลมเขาเนาะมันเก่าเลยมันผ่อยมันดอกหมดเลย ลมเขาเฮือนยายนะ อืมป๊าดสมกระดอกกระดิอะไร ลมเหตุลมลาง ผากันแซงกับบ่อยู่พี่น้อง โอ้วืดวืดวืดอยู่ อืมลูกชาย อืม หนาว ใช้แก้วนะ หึ ไปยังลูกนะว้าแต่สอง
ผักน้อยบ่ได้หันไป
มากับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่น มากับพ่อใหญ่ว้าคือมันหล่อแท้วะ เฮ้ยคือมันหล่อแท้วะ วะ มาหาคือหล่อแท้
ลุงก็เห็ดตัดผมผักแน่เลย ลวกไปมันจุยใส่มันเธอขึ้นได้บาดนี้
อันนี้นะละบ้าวละบ้าวมาเลยละบ้าวตัดให้ใหม่
อืม เฮ้
พอหามาสองคืน
ย ส่งอีหยังคือน้อยแท้นะลูก
จักพ่อที่แม่แล้วซื้อมาให้แต่มันยังน้อยเลย
เออ
เออแต่ แม่แหละเก็บไว้
อ๋ออ๋อพอจิล้ม
มันใหญ่เลย
เออ
มันใหญ่โพดเลยแบบนี้เลย
พ่อใหญ่เพิ่นไปยังเกาะ
ไปที่ฟ้า
ไปตีพระ
ตีผ้า
เออ
เรือตาสา
เออ
ว่าสิมาอยู่นะ แต่ว่าให้เพื่อนได้ยินแล้วบ่แล้ว
อืม
แต่ว่า
อยากมาบ่
เออ
ทางนี้อุคลุกยังบ่ทันได้แล้ว
เรียกว่าเรียกกล้วย
แล้วแล้วคั่วไก่ให้เกล
กล้วยข้าวเรียก
คั่วให้เกล
เรียกก็เป็น
<laughs> คั่วให้เกลเรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว
อืมยันมันเน่านะฮะพอมีจัดการให้ทั้งให้หลานพร้อมอินเลิฟยังว่าเฮาคั่วแล้วเลย เฮ็ดได้ได้กิน อื เพื่อนยายสิไปแล้วพี่น้องเอ้ย โหดโพ อันนี้เขาก็สิเก็บไว้กิน
ไปจะพี่ดอก
อืม
ยังมาให้ได้กินข้าวเช้าจังวะ
ยังเพื่อจะกินข้าวเช้า ทางแม่มี่เห็ดได้ได้กิน
ครบตัวน่ะ
ต้ม ต้มกิน
นี่นั่น ตัวนี้นั่นอันนั้นอันเครื่องในมันเลย
อืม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  เครื่องในมัน ต้มต่างหาก
แม่นที่ต่างหาก เอาไว้ให้กินบนลูกหลาน
อืม อืม
โอ้ย
ป๊าดมึง จะมานั่งแน่น่ะลูก
นั่งมา
หึ มาลูก มา
ไว้ไว้
ผัดหมี่เมื่อคืนนี่
เออแล้วมือ
มา ตูไอ้กินลูก อืม
อันนี้เอามาอันนี้คงใน
อืม
ลุงเขาไปอยู่ตลาด
อืม
ถ้าเขาเอาให้แล้วให้ขาดเนาะ เขาคือเอาให้แม่
<laughs>
แม่ซื้อซื้อเพื่อนอย่างนี้เขาก็ซื้อ
อืม
มันเรือเมื่อแล้วเขาจะไหน
อืม โอ้ย แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ อืม มาแต่เก่าแล้วไม่ว่าพัดให้กิน โอ
น้ำเช้านั้นคนลวกมา
้
สบายดีพี่น้อง
ม่า
ฉันมาเจ้าสู้แท้
เอวมาอัน
จะมาหล่อแท้วะ เพิ่นมาเอาไก่ ไก่สามโตวบ่ฮัมกินหลายมืออยู่ดอกบ่บ่ฮัม กับแม่ใหญ่ พ่อใหญ่ ไอ้สำรวยกับเมื่อเลย
มาสอง
กับเอื้อย เอื้อยก็กินในเฮือนนะแต่ว่า อืม โอ้เด็ก
แห้งเลย
ไก่พัน เอฟซีซื้อให้ว่าโอ้ยว่ะ
ใส่ตู้ไว้แบบนั้นแหละมาปิ้งให้
เออ
เห็นแล้วนะ ตากแห้งเลย
เฮาสามโตเอ้ยน้องน้องเกลสามโต อินเลิฟสองโตเฮาหาโตเฮาผู้หลายคน
อ่าอ่า
โอ้แฉะบ่ลูกอืมมาบ่ได้ชนหยังเลย
ลบผัดลบ
<laughs>
คนเขาจะป้อนข่าวไหน
ปียังอะไรยัง
อืม
เพราะว่าจะป้อนข่าวอะไรเพิ่นว่าบ่กินเพิ่นว่า
อยากมาบ่
มา อันจะโทรไปแล้วได้ยินได้ยินคนใหญ่ว่าบ่แล้วไปกินแล้วนอนแล้ว
อืม
จะกิ้วขาลายลูกมันบ่ลงปากนะฮะ
เฮ้ย แหว่แหว่น่ะน่าลืมแล้วบ่เต่านะ
ลืมอีหยังเมื่อกับมือน่ะก็เต้าบ่เห็น อันนั้นเด้จับแผกแวกมันนั่นเด้มันได้ใส่เองแหละคนใหญ่น่ะเอาละ ให้ให้น้ำเต้านะ มาผัดข้าวไป ไปหามาใส่ให้
อืม
แล้วมือแรกมาผัด กินแล้วผัดว่าไปขึ้นก็มาค้างแล้วผัดลืม
เจ็บบ่ลูก
หาแล้วบ่เห็นคงมันเห็นแหละ
เจ็บบ่
แต่ไปซื้อโยกใหม่
ฮะ อายุนอน อายุหักกะนอนตรงไหน อยู่กับอันแม่ใหญ่จักสิหากินหยังพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เนาะยามนี้แฮงเต็กแฮงหากินยังลำบาก
หนาว
หนาวแฮงหนาวแฮงเต็ก
บอกกันดิ
มีแต่กบแต่เขียด
อันสองนั่น
กระปู
ร้านนี่แหละเขาบ่ได้อันนี้เนาะดื้อบ่หันกับขาไก่พญายขาให้ค่ะ
อืม อืม
วิ่งให้
เลี้ยงผันเลี้ยงหลาน หลานผันหลานสามคน
อันนั้นก็ว่าไปปลาให้เนี่ยให้ละให้เนี่ย
อืม แทนสิมาปะสิปะหลานให้อีก แม่ก็บ่แข็งแรงเฮาได้ ไอ้แก้วเอาเด้อบาทนี่ซับสินวลมัน <laughs>
แก้วก็มีบ่มีแก้วก็มีเลย
กินข้าวแล้วบ่ตากินข้าว
แล้ว
กินข้าวกินน้ำ มาเดี๋ยวบริหนาได้ลังบ่อยบ่อยบ่อยบ่ลูก
เมื่อวานนี่เด้พอเมื่อบ้านเมื่ออันถึงน้ำมันอะไรซื้อนมมาให้
อืม
ซื้อนมมาให้แล้ว
ว่าเป็น
เดี๋ยว
เป็น
ว่าเป็น
อืม
กันอยากได้ยัง
วังใดนี่สังฆทานมันโอ้ยว่ะ
อืม
บ่ได้มือเอาดอกว่ามันยาก
เออ
สังฆทานพระเขาพระสังฆทานพระเขาเพศนี่แหละ
เออ
ตอนเพศ สังฆทานได้เพิ่นน่ะซุมปะซุมลูกมาแต่สวรรค์ก็เริ่มบ่ได้มือเอาเพิ่น
อืม
มันยากว่ะ
ยากแล้ว
อืม จักสิเห็นหันเห็นนี่
อืม
เอากินลูกอย่าบอกได้ว่ากินผู้เดียวเบิดนะลูก ก็เก่งเจ้าก็เก่งนะ
อันมาม่าซองห่อกินเบิดเลย
อืม
ไปลวกให้
โพดโพเนาะลูกเนาะ
กินเบิดไหน
แก้ว
บาดที่ม้วนท้ายแล้วมันย่อถ้วย
แก้วเอ้ย
ยก
มาหาสิอยู่น้อยเจ้ยบ่
ทิ้งผ้าไปโลดถ้วยนี่ก็ดี
มาหาสิอยู่น้อยเจ้ยบ่ลูก อืมบ่ได้สอหยังอีกคอยได้กินได้พอ
บ่เหลว
ไก่ก็พอมีครัวให้เรียบร้อย ยันมันนั่นเน่าเด้เผื่อสิเมื่อ ยันมันเน่าครัวให้ เอาตับเอาไตออก ขี้ออก แซ่บบ่ลูก ไผ ไผ บักโตโตป่วนมึงเลยหั่นน่ะ ถือกันบอกก็บอกอ้ายบ่ถือกันแท้ ถือแต่ไอ้เจ้ยพู้
หาใช่ไหม
อืม
ขันออกปากมาที่ไปต้มอะไร
ถามหาแต่ไอ้เจ้ยแล้วเขาผู้นี้เพิ่นมักหยอกมักอ้อแอ้นำมัน ไอ้ให้กินลูก
จะบ้ามานะ ตักลูกตักนั่งตักลูกตักนั่ง
อืม
บัดกูน้ำอยู่บริใช่ได้พ่อแม่ใช่แต่ละบ้า
อืม เฮาก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ช่วยครอบครัวเฮา
อาบน้ำ
แล้วก็ที่เผยแผ่ที่ว่าเมตตาเอ็นดูและสงสารไอ้เกลป๊าดโธ่โย แม่นหยังลูกนะ แม่นหยังลูกนะ
อยากให้ทำงาน
อะ อย่าบอกนี่อยากขับรถป้า กัดโลกกัด ที่เมตตาเอ็นดูและสงสารครอบครัวเฮานะครอบครัวน้องเกลครอบครัวอินเลิฟเนาะ ที่ช่วยเหลือ ขอบบุญขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเมื่อหนาบ่อยตกให้ต่ำค้าขายง่ายมือกะดิ ให้เงินในนองทองไหลมา ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่คนเอาโชคเอาใจมาให้ เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มี กวน